ตอนนี้ผมก็กำลังทำเก้าอี้อยู่นะครับนะ ขึ้นโครงอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำเก้าอี้สักตัวนะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงผมว่าคลิปนี้นะน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆได้นะครับนะผมก็ได้ออกแบบเก้าอี้ที่ ง่ายๆนะที่เพื่อนๆมือใหม่สามารถทำตามได้นะครับก็ลองมาดูนะ โครงสร้างหลักๆก็คือมีกรอบสี่เหลี่ยมนะ2ตัวนะบนกับล่างนะครับนะโดยที่ขนาดเท่ากันตัดเหมือนกันทุกอย่างนะ แล้วก็จะมีขานะครับมีขา สองด้านนะ ขาด้านหลังนี่ก็จะต้องเป็น ยาวนะครับสูง80เซนติเมตรนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำพนักพิงไงใช่ไหมเพื่อนเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ นะ กรอบสี่เหลี่ยมก็อย่างนี้เลยเพื่อนๆแบบที่เราเข้าใจเลยพื้นฐานเลยนะครับนะครับทำกรอบสี่เหลี่ยมนะใส่ ยึดสกรูให้แข็งแรงนะครับนะ โดยที่ ความลึกของเก้าอี้ตัวนี้อยู่ที่42เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนะความกว้างนี่คือรวมขาด้วยนะ รวมขาเลยนะครับอยู่ที่40เซนติเมตรนะเพื่อนๆก็ไปลดหลั่นกันเอาเองนะครับนะขานี่ก็ความสูงอยู่ที่43เซนนะครับขาหน้าเนี่ยคู่เนี่ยนะ อยู่ที่43นะปกติเก้าอี้มันอยู่ที่45เซนแต่คราวเนี้ย ท็อปนะ หน้าพื้นอ่ะมัน2เซนใช่ไหมเราต้องหักออกใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเราเอาหน้าพื้นมาวาง2เซนปุ๊บมันก็จะเป็น45พอดีใช่ไหมครับ ส่วนตัวหลังเนี่ย80เซนนะครับนะ ระดับความสูงตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกัน43เซนนะพอเดี๋ยวท็อปมาวางก็จะเป็น45นะครับแล้วเดี๋ยวก็เราก็จะทำเอาไม้มาแปะเว้นร่องนะแปะเว้นร่องนะครับเป็นไม้พนักพิงนะส่วนหน้าพื้นก็เหมือนกันเราก็จะเป็นไม้มาวางเว้นร่องเว้นร่องเว้นร่องนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะไปประกอบเก้าอี้ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งชิ้นนะครับนะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ดูทำแล้วก็ทำตามได้นะครับไปเราไปกันเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะประกอบ ขึ้นโครงเก้าอี้จนเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ก็ใช้สกรูยึดด้วยนะครับนะอย่าลืมนะ เพราะเมื่อกี้ผมใช้ปืนตะปูยิงนะคือเพื่อ ทำการขึ้นรูปโครงเก้าอี้ก่อนนะครับให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วค่อยเอา สกรูยึดด้านในนะครับสี่มุมเลยนะเพื่อนๆนะครับ ยึดให้แข็งแรงเลยนะครับนะ